คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ซึ่งตอนนี้นะครับกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเรานั้นเปิดเป็นกลุ่มฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจครับ แอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ และผมก็จะทิ้งลิงก์ปักหมุดนะครับ ขั้นตอนการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ สนใจก็ลองเข้าไปอ่านกันดูนะครับ ครับและนี่ก็เป็นผลงานของกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกว่าวินกันเกือบทุกคู่เลยทีเดียวนะครับ ก็มีพลาดไปเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นนะครับ ก็น่าจะพอทำกำไรให้กับสมาชิกกันไปได้นะครับ ส่วนของผมนะครับงดนะครับเมื่อวานนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์กันใหม่นะครับ ก็อย่าลืมครับสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกดีๆแบบนี้เอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันเลยครับที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานใน โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม นั้นยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ สนใจนะครับลองแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ ครับและฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ เตะเวลา สิบแปด นาฬิกาตรงคู่ของเชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดคู่นี้นะครับ เปิดสูงเต็มเวลามาที่ สองจุดห้า นะครับ บางบ้านบางเว็บก็ไหลไปที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ถือว่าลงทุนได้สำหรับคู่นี้ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มของเจ้าบ้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เชียงใหม่ยูไนเต็ด ห้า นัดหลังสุดนะครับที่ลงทำการแข่งขันทุกรายการเสมอสอง แพ้สาม และยังไม่ชนะใครนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่ จาก ห้า เกมนะครับ คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สอง จุดห้า สาม จาก ห้า เกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจบ สอง ประตูขึ้นไป สี่ จาก ห้า เกมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับเล่นรายการฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกแข่งไปเมื่อวันที่ เก้า เดือนสี่ สองพันยี่สิบสอง เชียงใหม่ยูไนเต็ดบุกไปเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับก็บุกไปแพ้มาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปไปดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างเมืองทองยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเมืองทองยูไนเต็ด ห้า นัดหลังสุดที่ลงทำการแข่งขันทุกรายการชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่ จาก ห้า เกมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า สาม จาก ห้า เกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจบ สอง ประตูขึ้นไป ห้า จาก ห้า เกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดของเมืองทองยูไนเต็ดเล่นฟุตบอลรายการไทยพรีเมียร์ลีกแข่งไปเมื่อวันที่ เก้า เดือนสี่ สองพันยี่สิบสอง เมืองทองยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านนะครับเปิดบ้านเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อสอง ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวมนะครับ ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดชนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มโดยภาพรวมตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่างเมืองทองนั้นดูดีกว่านิดๆนะครับเพราะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเชียงใหม่นั้นก็ต้องบอกว่าหนักไปทางแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุดเชียงใหม่ยิงได้ สี่ เสีย แปด ยิงได้เฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดแปด นะครับและเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดหก นะครับก็หนักไปทางเสียประตูซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับเชียงใหม่ ส่วนเมืองทองนะครับ ห้า นัดหลังสุดนะยิงได้ สิบ เสีย หก นะครับยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดศูนย์ ประตูต่อเกมและเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ประตูต่อเกมนะถือว่าเกมรุกนั้น ดูดีกว่าด้วยนะครับสำหรับเมืองทองเพราะยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดศูนย์ ประตูเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะครับเบียดสามหกห้านั้นเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างเมืองทองนั้นบุกต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูกนะครับ บางบ้านบางเว็บไหลไปที่ หนึ่ง ลูกนะครับนะก็จะยึดของเบียดสามหกห้าเป็นหลักแล้วกันนะครับก็ ให้เมืองทองต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูกจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเชียงใหม่อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนอย่างเมืองทองอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ส่วนในเรื่องของราคาพูนะครับค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับเบสสามหกห้านะครับนะตอนนี้นะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพู หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับที่จ่ายปัจจุบันกับราคาแฮนดิแคปครึ่งควบลูกนั้นเป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งควบลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับการที่นะครับบอลต่อครึ่งควบลูกจะชนะราคาและกินราคาก็ต้องยิงสองประตูเพื่อกินเต็มนะครับ ผมก็นะครับค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า เมืองทองนะครับด้วยฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับถ้าเล่นตามราคาพูในลักษณะนี้จะมีสองประตูมาฝากในหน้าบอลต่อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วราคาพูการันตีไปลุ้นนะครับนะสองประตูในหน้าบอลต่อกันครับนะ และฟุตบอล วี พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเซลฮอนในค่ำคืนนี้นะครับนะไปฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงคู่ของเชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดรอราคาในครึ่งแรกนะครับในการเข้าทำนะครับที่ราคาหนึ่งลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังได้ทันทีนะครับก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยนะครับไปลุ้นสองประตูในหน้าบอลต่อกันครับคู่นี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ